สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันบอกเลยว่าเข้มข้นมากจริง ๆ ค่ะ เหมือนดูหนังสอบสวนสืบสวนชั้นดีเลย มีตัวละครหลักเป็นนายตำรวจระดับบิ๊กสองท่าน ก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล กับบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่เปิดศึกเอ่อเรียกว่าแฉกันเองแบบหมดเปลือกเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการตำรวจไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ และปุ่มของเรื่องก็คือ ข้อกล่าวหาเรื่องเส้นเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ที่มันไม่ได้จบแค่คนสองคนนะคะ แต่มันโยงไปถึงตำรวจอีกเป็นร้อยนาย แถมยังพัวพันไปถึงครอบครัวของอดีตผบตรด้วยคำถามสำคัญที่เราจะมาแกะรอยกันวันนี้ก็คือ มันเกิดอะไรกันแน่ และทำไมคดีที่ดูคล้ายๆกันมากของนายพลสองท่านนี้ ผลลัพธ์มันถึงได้ต่างกันแบบราวกับเป็นหนังคนละม้วนเลยล่ะคะ
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูมาก ว่าบิ๊กต่อหายตัวไปไหนกันแน่ บางกระแสก็บอกว่าไปอังกฤษแล้ว บางกระแสก็ยังบอกว่าเก็บตัวเงียบๆอยู่ในไทยนี้แหละค่ะ
กับประเด็นนี้ต้องบอกว่ามันใหญ่กว่าแค่เรื่องส่วนตัวของใครสองคนไปแล้วนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อองค์กรตำรวจทั้งระบบเลย และที่น่าสนใจมากคือเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันกำลังจะเผยให้เราเห็นกลไกบางอย่างเอ่อกลไกในกระบวนการสอบสวนของไทย ที่อาจจะเป็นคำตอบว่าทำไมความยุติธรรมในบางคดี มันถึงดูเหมือนจะเดินช้าเป็นพิเศษครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ปมแรกกันเลยดีกว่านะคะ คือข้อกล่าวหาและชะตากรรมที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของทั้งสองท่าน จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย สถานการณ์ของฝั่งบิ๊กโจ๊กนี่ดูจะหนักหนาสาหัสกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ
คือฝั่งของพลตรีเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ทุกอย่างมันดูรวดเร็วมาก มีการกล่าวหาว่าพัวพันเว็บพนันปุ๊บ ก็มีการออกหมายจับเลย ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาอย่างเป็นทางการ จนเราได้เห็นภาพที่ท่านต้องวิ่งโร่ให้สัมภาษณ์สื่อแทบทุกช่องเลยนะคะ เพื่อปกป้องตัวเอง เรียกว่าสู้ยิบตาเลย
ครับ สู้ผ่านสื่อเลย
แต่พอเราตัดภาพมาที่ฝั่งของบิ๊กต่อพลตอต่อศักดิ์ที่ถูกกล่าวหาในลักษณะเดียวกันเป๊ะๆเลย มีข้อมูลเส้นเงินโยงไปถึงคนในครอบครัวกับตำรวจอีกตั้ง สองร้อยแปดสิบหก นาย
อืม
กลับเงียบกริบเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่หมายเรียก ไม่ต้องพูดถึงหมายจับเลย
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าวิเคราะห์ที่สุดเลย ถ้าเรามองในแง่กระบวนการยุติธรรมนะ เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก กรณีของบิ๊กโจ๊กเนี่ย ถูกเร่งดำเนินการจนนำไปสู่คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน แบบสายฟ้าแลบเลย
ใช่ค่ะ
แต่พอเป็นกรณีของบิ๊กต่อ เรื่องกลับถูกส่งต่อไปให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปชเป็นคนจัดการครับ
เดี๋ยวสิคะ แต่หลักฐานมันก็ดูเป็นประเภทเดียวกันใช่ไหมคะ คือเป็นเรื่องเส้นเงินจากเว็บพนันเหมือนกัน ทำไมคนหนึ่งถึงโดนตำรวจจัดการเองจนออกหมายจับได้ แต่อีกคนเรื่องกลับถูกส่งต่อไปที่ปปชล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือการส่งเรื่องไปให้ปปช ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่เอาไว้จัดการกับคดีทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงเนี่ย ในทางหนึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ
ค่ะ
แต่ในอีกทางหนึ่งมันก็ถูกมองว่าเป็นเหมือนการส่งคดีไปสู่เอ่อช่องทางพิเศษที่เดินช้ากว่า
ช่องทางที่เดินช้ากว่า
ใช่ครับ เพราะกระบวนการของปปชเนี่ยมันละเอียดซับซ้อนมาก อาจจะใช้เวลายาวนานถึง สองถึงสาม ปี หรือบางทีอาจจะนานกว่านั้น กว่าจะมีความเห็นอะไรออกมาได้
สองถึงสาม ปี
ครับ ซึ่งมันต่างกันลิบลับเลยกับความเร็วในคดีของบิ๊กโจ๊ก
โอ้โห สองสาม ปีเลยเหรอคะ แล้วที่มันน่าสับสนยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ ดิฉันไปเจอข้อมูลมาว่า คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตรเนี่ยเขาประชุมแล้วก็มีมติชี้มูลไปแล้วด้วยซ้ำว่าบิ๊กต่อกับตำรวจอีก สองร้อย กว่านาย มีความผิดจริงในทางวินัย
ครับ มีมติแล้ว
ใช่ค่ะ กรณีรับส่วยจากเว็บพนัน เหลือแค่รอพิจารณาว่าจะลงโทษ ปลดออกหรือไล่ออกแค่นั้นเอง
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือหัวใจของเรื่องที่แหล่งข้อมูลของเราตั้งคำถามตัวโตๆเลยว่า ในเมื่อมีทั้งหลักฐาน เส้นเงินที่ค่อนข้างชัดเจน แถมยังมีมติจากกตร ซึ่งก็เปรียบเสมือนบอร์ดบริหารของตำรวจเอง ออกมายืนยันว่ามีความผิดทางวินัยจริงแล้ว
อืม
ทำไมตำรวจถึงไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่ดำเนินการออกหมายเรียก หรือเสนอศาลออกหมายจับภายใน สามสิบ วันแหละครับ
นั่นสิคะ ทำไมถึงไม่ทำ
ภาพที่ออกมามันเลยเอ่อเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกมองว่าเป็นการปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน อย่างที่สังคมกำลังวิจารณ์กันอยู่หนักมากในตอนนี้ครับ
พอเห็นภาพว่ากระบวนการมันต่างกันขนาดนี้ มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่คนจะเริ่มตั้งคำถามถึงความยุติธรรม ซึ่งมันก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ดิฉันว่ามันแปลกแล้วก็น่าสนใจมากๆ คือเรื่องวิกฤตศรัทธาที่คนมีต่อตำรวจนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ มันมีคำถามหนึ่งที่น่าคิดมากเลยนะ คือทำไมประชาชนถึงเลือกที่จะเชื่อบิ๊กโจ๊ก ซึ่งมีสถานะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา มากกว่าที่จะเชื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และนายตำรวจระดับสูงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
นั่นสิคะ มันน่าคิดมากนะ คือต้องเกิดอะไรขึ้นคนถึงหมดศรัทธาได้ขนาดนั้น ตามปกติสามัญสำนึกของเราเราก็ต้องเชื่อตำรวจก่อนเชื่อผู้ต้องหาสิคะ แต่นี่มันกลับตาลปัตรไปหมดเลย
ปรากฏการณ์นี้คือภาพสะท้อนที่ชัดที่สุดเลยครับ ว่าความเชื่อมั่นในองค์กรตำรวจมันมันพังทลายลงไปแล้วจริง ๆ ในมุมมองของคนจำนวนมาก มันเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่สบาย แต่เรากลับเลือกที่จะเชื่อคำแนะนำของคนป่วยด้วยกัน มากกว่าจะเชื่อหมอในโรงพยาบาล
อือหือ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ
ครับ มันไม่ได้แปลว่าคนป่วยคนนั้นพูดถูกเสมอไปนะ แต่มันกำลังบอกเราว่า คนไข้ไม่เชื่อใจหมออีกต่อไปแล้ว ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่อันตรายมากครับสำหรับสถาบันที่ต้องใช้อำนาจตามกฎหมาย
จริงด้วยค่ะ แล้วภาพที่บิ๊กโจ๊กต้องวิ่งร่อยออกทีวีทุกช่องเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม มันยิ่งตอกย้ำภาพนั้นให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะ คือขนาดคนที่เป็นถึงอดีตรองผบตร ยังรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในระบบ จนต้องออกมาสู้ผ่านสื่อนอกระบบเอง
ประเด็นนี้สำคัญและน่ากลัวมากครับ เพราะมันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นตามมาทันทีเลยว่า ถ้าคนระดับสูง มีตำแหน่งใหญ่โต มี connection มากมาย ยังต้องออกมาดิ้นรนต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้ตัวเองขนาดนี้
อืม
และประชาชนคนธรรมดาธรรมดา อย่างเราเราท่านท่านๆที่ไม่มีตำแหน่งไม่มีเส้นสาย เวลาไปแจ้งความหรือได้รับความเดือดร้อนที่โรงพัก
พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลชี้เลยว่า ระบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันสร้างความเดือดร้อนแสนสาหัสให้คนทั่วไปจริง
ที่ว่าคนธรรมดาอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย มันมีกลไกอะไรในระบบที่ทำให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ ในข้อมูลที่เราได้มามีการพูดถึงเทคนิคที่เรียกว่า การประวิงคดี อยากให้ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่า มันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไง
ๆ ครับ การประวิงคดีหรือการทำให้คดีล่าช้าเนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่ตำรวจถูกกล่าวหาว่านำมาใช้กับคดีที่เอ่อไม่อยากให้มันเดินหน้าเร็ว
ค่ะ
หรือคดีที่อาจจะไปกระทบกับผู้มีอำนาจ
กลไกของมันแยบยลมากค่ะ
ครับ คือแทนที่จะเริ่มกระบวนการสอบสวนอย่างเป็นทางการ
อ๋อ
ซึ่งพอเริ่มขั้นตอนนี้ปุ๊บ กฎหมายกำหนดเลยว่า ต้องมีอัยการเข้ามาร่วมตรวจสอบสำนวนการสอบสวนด้วย เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีการตั้งเรื่องเป็นแค่การตรวจสอบข้อเท็จจริงไปเรื่อยๆ ก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเป็นแค่ตรวจสอบข้อเท็จจริง มันก็จะเหมือนเรื่องยังอยู่ในแฟ้มของตำรวจเอง ยังไม่เป็นคดีอย่างเป็นทางการ เลยไม่มีคนนอกอย่างอัยการเข้ามายุ่งเกี่ยว
ถูกต้องครับ
ก็เลยจะดึงเวลาไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครมาตรวจสอบหรือตั้งคำถามได้ใช่ไหมคะ
ถูกเพ่งเลยครับ มันคือการใช้ช่องว่างของกระบวนการ เพราะการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย มันไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจน จะใช้เวลา หนึ่ง เดือน หก เดือน หรือเป็นปีก็ได้
โห
แล้วคำถามที่แหลมคมจากแหล่งข้อมูลก็คือ ในเมื่อมีหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจนขนาดนี้ มันยังต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอะไรกันอีก
นั่นสิคะ
การกระทำแบบนี้จึงถูกมองว่าไม่ใช่การทำตามขั้นตอน แต่เป็นเจตนาที่จะยื้อเวลา หรือประวิงการสอบสวน เพื่อรอให้เรื่องเงียบ หรือรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับ
โห ฟังแล้วอึ้งไปเลยนะคะ กลายเป็นว่ากฎหมายจะเดินหน้าหรือไม่ อาจจะไม่ได้อยู่ที่หลักฐาน แต่อยู่ที่ว่าใครเป็นคนคุมเกม หรือคดีนั้นเป็นของใคร ซึ่งมันน่ากลัวมากสำหรับความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเลยค่ะ
มันเหมือนกับหมอเจอคนไข้ที่อาการหนักมาก ผลตรวจก็ชี้ชัดว่าต้องรีบผ่าตัด แต่แทนที่จะรีบผ่าตัด กลับบอกว่า เดี๋ยวขอตรวจเลือดซ้ำไปเรื่อยๆ ก่อนนะ
อือหือ
คือภายนอกดูเหมือนกำลังทำตามขั้นตอน แต่จริง ๆ แล้วคือการซื้อเวลาที่อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อคนไข้ ซึ่งในที่นี้คนไข้ก็คือความยุติธรรมนั่นเองครับ
พอเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องนายพลสองคนทะเลาะกันแล้ว แต่มันคือการเปิดแผลที่เน่าเฟะของวงการตำรวจ ให้สังคมได้เห็นกันแบบจะๆเลย ทั้งเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องสองมาตรฐาน การเลือกปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุด คือวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ที่ประชาชนมีต่อผู้รักษากฎหมายค่ะ
ใช่ครับ และถึงแม้ว่าตอนนี้พลตำรวจตรีต่อศักดิ์จะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ต้องไม่ลืมว่ากระบวนการทางคดีอาญาที่อยู่ในมือของปปช ยังคงเดินหน้าต่อไป
อืม
เพียงแต่อย่างที่บอกไปอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าเราจะได้เห็นบทสรุปที่ชัดเจน ส่วนบทลงโทษทางวินัยที่กตรชี้มูลไปแล้วนั้น ก็ต้องจับตาดูต่อไปครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน จะตัดสินใจดำเนินการอย่างไรและเมื่อไหร่
สุดท้ายนี้ หลังจากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ เมื่อสถาบันที่ควรจะเป็นเสาหลักในการรักษากฎหมายกลับถูกมองว่าเลือกปฏิบัติและขาดความน่าเชื่อถือเสียเองคำถามที่สำคัญกว่า อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ใครจะแพ้ใครจะชนะในศึกครั้งนี้
ครับ
แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ แล้วเราจะซ่อมระบบที่ดูเหมือนจะพังทลายนี้ได้อย่างไร เราจะต้องเริ่มต้นปฏิรูปที่จุดไหนเป็นอันดับแรก เพื่อให้คนธรรมดาทั่วไป สามารถกลับมาเชื่อมั่นได้อีกครั้ง ว่ากฎหมายนั้นศักดิ์สิทธิ์และถูกบังคับใช้อย่างเท่าเทียมกับทุกคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่กับบางคนเท่านั้นค่ะ